ผมพบกับผมจี๊ดจ๊าดรถจ๊าบครับ วันนี้มีรถจ๊าบจ๊าบมานำเสนอหนึ่งคันครับ เป็น KUBOTA L สามหกศูนย์แปด ครับ คันนี้มีอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ มีอุปกรณ์ สอง ชิ้น มีใบดันหน้า แล้วก็มีผานหลังครับ เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงเป็นของตาช้างทั้งทั้งคู่เลยนะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาชมรถใกล้ๆกันครับ มาชมรถใกล้ๆกัน ตัวนี้รถนี้เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมเลย สีเดิมโรงงาน พวกติ๊กเกอร์ของศูนย์คูโบต้ายังอยู่ครบอยู่เลยครับ สีเดิมๆ นี่ครับ สีเดิมๆเลย สีเดิมทั้งคันครับ เงาเงาอย่างนี้เลยครับฉ่ำๆมาเดินดูรอบรถ มาเดินดูรอบรถครับ รอบรถเลย นี่ ยางดีนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ ยางหน้ายางใหม่ครับ แล้วดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายก็ ตัวนี้ก็เคยลงนามานิดหน่อยนะครับผม อ่า มาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ มาดูพวกสีพวกชุดสีเดิมๆนะครับ อ่า ถ่ายครบครับ ทั้งคันเลยนะครับ อ่า ตะแกรงข้างนี้มีครบนะครับ ข้างนู้นยังไม่ได้ใส่หนึ่งข้าง มีครบ อ่า มาเรื่อยๆ นี่ครับ ดูประมาณนี้นะครับ รอบคันนะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับเสียงนุ่มๆแบบนี้เลยครับผม เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ชมนะครับ นี่รถเดิมๆนะครับ ภายในสวยๆนะครับ นี่ เครื่อง อ่าดูไอ ครับ เครื่องยนต์ดีเลยครับ ดีมากเลยครับ เครื่องยนต์ดีครับ ไม่มีไอระบายนะครับ พวงมาลัยเบาๆครับ พวงมาลัย power เบาวิวครับ เบามากครับ พวงมาลัยเบา อ่ะ ดูระบบ control นี่ครับ ใบดัน ใบดันขึ้นลงไวนะครับ ขึ้นลงไวนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงประมาณนี้เลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะมาขับรีวิวให้ชมครับ อ่ะ ถือกล้องให้หน่อยอ่าไปกันรีวิวกันนี่ออกแต่ใช้ได้นะ ไฟหน้าติดครบ ไฟหน้าติดครบนะ อ่าเลี้ยว ไฟหน้าติดครบ โอเค เดี๋ยวจะลองขับกันนะ ลองขับ เดินหน้าก่อนไล่ทีละเกียร์ ตัววิดีโอวิดีโอ วิดีโอนะวิดีโอ ช้า เก็บไว้ โอ้ไฮดรอลิก ไฮดรอลิกปกตินะครับรถใช้งานอยู่ปกติเลย โอเค ก็ รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับผม มีไฟส่องสว่างด้านท้ายนะครับรถคันนี้เล่มทะเบียนเต็มนะครับเป็นรถปีห้าสามนะครับ นี่ครับเลขทะเบียนทะเบียนหกแปดเลยนะครับผมเล่มชุดโอนครบครับ สนใจมาดูรถได้ที่บ้านเขาสามยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะครับผม เบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม สาม หก เก้า ศูนย์นะครับผม สนใจก็มาลงมาลองขับกันดูได้นะครับผม คันนี้เปิดราคาไว้ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม อ่า จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณแสนแปดถึงแสนเก้านะครับผมอยู่ที่เครดิตลูกค้านะครับ คันนี้ถ้าลูกค้าจะจัดเป็นไฟแนนซ์ก็จัดได้นะครับผมคันนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ตาช้างหน้าหลังนะครับผมด้านหลังเป็นผันห้านะครับผม ก็สภาพรวมๆก็รถรถนี่สีเดิมนะครับสีเดิมๆ อย่างนี้เลยนะครับผม แห้งๆครับ ประมาณนี้เลยครับผมอ่าเดี๋ยวดับเครื่องก่อนครับ ก็ ลองแวะเข้ามาดูมาชมได้ครับผม สนใจยังไงก็ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับ เบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับผม add ไลน์หรือว่าจะวิดีโอคอลดูถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาดูนะครับก็ เราก็มีบริการจัดส่งครับเก็บเงินปลายทางได้ครับผม ก็ฝากติดตามร้านเล็กๆนะครับผมโชติรถรถไถมือสองครับจี๊ดจ๊าดรถจ๊าบ ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ